สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับเราอีกครั้งที่ช่องรายการตามไปมอง ช่องที่จะพาทุกท่านไปมองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ และในคลิปนี้เราจะมาพาทุกท่านตามไปมอง สัตว์ที่ไม่น่าจะเชื่อว่าจะมีคนนำมันมาเฝ้าบ้านครับ อย่างที่เรารู้กันครับ ว่าจระเข้เป็นสัตว์เลือดเย็นที่ดุร้าย ที่ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ชนิดไหน หากพบเจอกับเจ้าจระเข้แบบตัวต่อตัวแล้ว เป็นต้องวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอดทุกราย แต่ใช่ว่าทุกคนจะกลัวจระเข้ไปหมดนะครับ เพราะในปีพ.ศ. 2554 มีรายงานข่าวว่านายอวิรุธนาทิพย์สมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ได้เลี้ยงจระเข้แสนรู้สุดแปลกเอาไว้2ตัวเนื่องจากพวกมันสามารถอยู่คุกคีกับคนได้ แถมยังชอบถือศีลกินเจอีกด้วยครับ โดยจระเข้แสนรู้ดังกล่าว มีชื่อว่าเจ้าทองกับเจ้าเงิน อายุ 12 ปี ซึ่งเจ้าของเลี้ยงเอาไว้ในบ้านตั้งแต่มันยังเล็ก เหมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วไป แต่กลับมีพฤติกรรมแตกต่างจากจระเข้ทั่วไปครับ โดยมันจะไม่ทำร้ายเจ้าของ แต่จะมีนิสัยชอบหวงเจ้าของ หากมีผู้ใดเข้าใกล้เจ้าของ มันก็จะรีบวิ่งไล่ทันทีอีกทั้งมันยังชอบคลานขึ้นไปบนบ้านชั้นสองและคลานขึ้นไปนอนอยู่บนเตียงลูกชายเป็นประจำ แม้ลูกชายจะไม่กล้านอนด้วย และมักจะไล่ให้เจ้าทองให้ลงไปนอนเฝ้าบ้านในยามค่ำคืนก็ตาม นอกจากนี้จระเข้แสนรู้ดังกล่าว ยังชอบถือศีลกินเจอีกด้วย โดยนายอวิรุธได้กล่าวว่า เมื่อช่วงเทศกาลกินเจปีที่ผ่านมา เจ้าทองจะไม่กินเนื้อไก่ที่ตนเองให้ตามปกติแต่อย่างใด แต่กลับกินแต่ผักเท่านั้นส่วนในช่วงเข้าพรรษาก็จะนอนเฝ้าบ้าน โดยไม่ออกไปเดินเล่นนอกบ้านเลย ซึ่งในปีหน้าที่จะถึงนี้ ตนเองก็คาดว่าเจ้าทองคงจะถือศีลในช่วงเข้าพรรษาเช่นเหมือนกับคนทั่วไปเหมือนเดิมแน่นอนครับ กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักที่ใครๆหลายคนชอบนำมาเลี้ยงไว้ดูเล่น แต่คุณรู้หรือไม่ครับ ว่ามีกระต่ายอยู่สายพันธุ์หนึ่งที่มีนิสัยดุร้าย แถมยังสามารถเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้านได้ด้วย โดยในปีพ.ศ.
2553 มีการเปิดเผยจากนางสาวมนทิลาสุวรรณมาศประธานชมรมผู้เพาะเลี้ยงกระต่ายสวยงามแห่งประเทศไทย ว่าเขาได้นำกระต่ายสายพันธุ์ดุจากประเทศสหรัฐอเมริกา ชื่อสายพันธุ์ว่าเชคเลไจแอนท์ มาเปิดตัวเพื่อหวังให้คนไทยได้รู้จัก และเกิดความสนใจเลี้ยงกระต่ายกันมากขึ้น โดยลักษณะพิเศษของเจ้ากระต่ายพันธุ์นี้ก็คือ มันเป็นกระต่ายที่ดุที่สุดในโลก และเมื่อมันโตเต็มที่แล้ว มันจะมีน้ำหนักถึง 11 กิโลกรัมเลยทีเดียว แถมยังมีนิสัยหวงถิ่น จนสามารถเลี้ยงเอาไว้เพื่อเฝ้าบ้านได้ เพราะถ้าเมื่อใดมีคนแปลกหน้า ที่ไม่ใช่เจ้าของลุกล้ำเข้ามาในบ้าน ซึ่งถือเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของมัน เจ้าเชคเลสจะตรงเข้าขู่และทำร้าย ด้วยการใช้ฟันหน้ากัด แล้วใช้ขาถีบซ้ำ ซึ่งจะทำให้เกิดบาดแผลที่รุนแรงกว่าสุนัขกัดเสียอีก โดยในต่างประเทศเคยมีรายงานว่าเจ้าช็อกโกแลตไจแอนท์เคยกัดเด็กจนจมูกฉีกมาแล้วด้วยนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้คนส่วนใหญ่จะบอกว่าถ้าอยากได้สัตว์เลี้ยงที่เฝ้าบ้านได้ดีสักตัวหนึ่ง จะต้องเลี้ยงสุนัข กระผมขอบอกเลยครับ ว่าไม่จำเป็นเสมอไป เพราะใครจะรู้ว่าแมวที่แสนจะน่ารักของคุณ ก็สามารถเฝ้าบ้านได้อย่างดีเช่นกัน โดยเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2560 มีรายงานข่าวว่ามีคุณยายคนหนึ่ง ได้เลี้ยงแมวเอาไว้เฝ้าบ้าน และที่สำคัญเป็นแมวที่ดุมากๆเอาซะด้วย โดยเจ้าของแมวสายโหดตัวนี้ มีชื่อว่าคุณยายสำรวมนิ่มนวลอายุ 78 ปี คุณยายได้เล่าให้ฟังว่า แมวตัวนี้เป็นแมวที่ลูกชายเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ จนตอนนี้อายุได้ประมาณ 2 ปี เป็นแมวเพศผู้ และน่าจะเป็นลูกผสมระหว่างแมวไทยกับแมวเปอร์เซีย เลยตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าอ้วน เพราะว่ามันกินเก่ง โดยเมนูโปรดของมันก็คือข้าวกับหมูหยอง โดยทุกวันคุณยายจะนำเจ้าอ้วนมานอนที่บริเวณบันไดทางขึ้นบ้าน แต่พอเวลามีแขกมาหา และจะพาแขกขึ้นบ้าน กลับถูกเจ้าอ้วนส่งเสียงขู่และไล่กัด ไล่ข่วน ไม่ยอมให้แขกเข้าไปในบ้าน และเป็นอย่างนี้ทุกคนที่เจ้าอ้วนไม่คุ้นเคย คุณยายจึงต้องนำโซ่มาล่ามเอาไว้ จนตอนนี้เพื่อนบ้านที่เข้ามาหา หรือจะมาพูดคุยธุระ ไม่มีใครกล้าขึ้นบ้านอีกเลย เพราะเกรงว่าจะถูกเจ้าอ้วนทำร้ายทำให้ตอนนี้ คุณยายไม่กลัวว่าคนแปลกหน้าจะเดินขึ้นไปบนบ้าน เพราะว่ามีเจ้าอ้วนคอยเป็นบอดี้การ์ดเฝ้าไว้ตั้งแต่บันไดทางขึ้นเลยทีเดียวครับ ห่านจัดเป็นสัตว์ปีกชนิดหนึ่งที่มีการเลี้ยงเพื่อบริโภคเนื้อ เนื่องจากว่าห่านเลี้ยงง่ายและมีลำตัวขนาดใหญ่ แต่ที่จังหวัดสุโขทัยมีรายงานข่าวว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งเลี้ยงห่านเอาไว้เพื่อเฝ้าบ้านแทนสุนัข เมื่อปีพ.ศ. 2557 ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย มีเสียงร่ำลือว่ามีห่านที่แสนรู้และหวงเจ้าของเป็นอย่างมาก ซึ่งเจ้าของก็เลี้ยงดูและให้ความรักจนเปรียบเสมือนลูกของตัวเอง จึงสร้างความแปลกใจแก่ผู้ที่พบเห็น โดยเจ้าของห่านตัวดังกล่าว ก็คือนายสมบัติเกษตร อายุ 53 ปี และนางสุภัทราสุภามงคล อายุ 45 ปี โดยนายสมบัติได้เล่าว่า ก่อนหน้านี้ตนเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี มีอาชีพรับจ้างดูหมอ ต่อมาประมาณปีกว่า ได้พาครอบครัวย้ายกลับมาอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของภรรยา โดยนำเจ้ากิฟ ซึ่งขณะนั้นยังเป็นลูกห่านตัวน้อยๆติดมาด้วย เพราะเนื่องจากเจ้ากิฟเป็นห่านที่เลี้ยงง่าย แถมยังฟังภาษาคนรู้เรื่อง เวลาเจ้าของเรียกชื่อว่ากิฟเอ้ย มันจะส่งเสียงตอบทันทีว่ากับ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  ซึ่งถ้าฟังดูจะคล้ายกับเสียงตอบรับว่าครับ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  โดยมีการทดลองให้นายสมบัติเดินเข้าไปหลบอยู่ภายในบ้าน ส่วนเจ้ากิฟปล่อยให้เดินเล่นอยู่หน้าบ้าน และเมื่อนายสมบัติร้องเรียกชื่อเท่านั้น เจ้ากิฟจะส่งเสียงดังตอบรับทันทีว่ากับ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  พร้อมกับเดินตามหา จนกระทั่งพบนายสมบัติในที่สุด นอกจากนี้หากเขาและภรรยามีธุระนอกบ้านหรือยามค่ำคืน เจ้ากิฟก็สามารถเฝ้าบ้านแทนสุนัขได้อีกด้วย เพราะจะหวงของภายในบ้านทุกชิ้น ซึ่งคนแปลกหน้าจะเข้าใกล้ไม่ได้เลย เพราะเจ้ากิฟจะส่งเสียงดัง และจะพยายามไล่จิกตลอดเวลา ใครจะเชื่อครับว่าไก่ตัวเล็กๆจะมีนิสัยที่ดุกว่าสุนัข โดยที่อำเภอบางละกำจังหวัดพิษณุโลกมีการพบเห็นไก่ที่มีนิสัยแปลกไปจากไก่ตัวอื่น โดยเจ้าไก่ตัวนี้จะชอบไล่จิกคนแปลกหน้าทันทีที่เข้ามาในบ้าน โดยเจ้าของไก่ตัวนี้มีชื่อว่านางสุดจีนองอาจอายุ 67 ปี โดยคุณป้าสุดจีนเปิดเผยว่าเดิมทีตนเลี้ยงสุนัขไว้เฝ้าบ้านตัวหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าเอ๋อแต่เจ้าเอ๋อกลับเป็นสุนัขที่ไม่ดุชอบเข้ากับคนง่าย ต่อมามีเพื่อนบ้านได้นำไก่คือเจ้าชิคเก้นมาฝากเลี้ยงไว้ โดยตนเองก็เลี้ยงตามปกติ แต่ที่ผิดสังเกตก็คือเมื่อเจ้าชิคเก้นเริ่มโตขึ้น กลับกลายเป็นไก่ที่ดุมาก เที่ยวไล่จิกชาวบ้านที่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน แบบที่ไม่สนใจว่าตัวเองเป็นไก่ซึ่งถ้าหากใครขับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน เจ้าชิคเก้นก็จะวิ่งไล่จิกทันที จนเพื่อนบ้านต้องมาหาตนแล้วบอกให้ขังไก่ไว้ในเล้าอีกด้วย ใครจะเชื่อครับว่านกขุนทองจะสามารถเห่าได้เหมือนกับสุนัข โดยที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง มีรายงานว่ามีนกขุนทองแสนรู้ มีความสามารถพิเศษในการส่งเสียงเห่าได้ โดยเจ้าของนกขุนทองตัวนี้ มีชื่อว่านางชลพันธ์สาลีผล หรือคุณยายศรีอายุ 69 ปี ซึ่งที่บ้านของคุณยาย เปิดเป็นร้านขายของชำหน้าบ้านจะเลี้ยงนกขุนทองใส่กรงไว้หนึ่งตัว โดยคุณยายศรีได้เล่าว่า นกตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าทอง อายุประมาณ 10 ปีเศษ เป็นเพศผู้ซึ่งลูกชายได้ซื้อมาให้เลี้ยงไว้แก้เหงา แต่หลังจากที่เลี้ยงมาได้ประมาณ 5 ปี ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงสุนัขเห่าอยู่ที่หน้าบ้านของตนเอง ซึ่งทีแรกก็แปลกใจ เพราะที่บ้านไม่ได้เลี้ยงสุนัข จึงคอยสังเกตมาตลอด จนรู้ว่าที่มาของเสียงสุนัขเห่านั้น มาจากเจ้าขุนทองที่เลี้ยงไว้นั่นเอง
อ่า ทองครับ
คุณยายศรียังเล่าอีกว่า เสียงเห่าของเจ้าทองนี้ คิดว่าน่าจะเกิดจากการจำและเลียนเสียงเห่าของสุนัขที่มีชื่อว่าโชกุนที่เพื่อนบ้านรั้วติดกันเลี้ยงไว้ จนเมื่อประมาณ1 ปีที่ผ่านมา โชกุนสุนัขของเพื่อนบ้านได้เสียชีวิตลง แต่เจ้านกขุนทองของยายศรีก็ยังคงส่งเสียงเห่าอยู่ตลอดเวลาณ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีรายงานว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านเลี้ยงหมูไว้เหมือนกับสุนัขมานานกว่า 11 ปี โดยจากการตรวจสอบพบว่าบ้านหลังดังกล่าวมีลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น พบนางทุเรียนสร้อยมณี อายุ 45 ปี เป็นเจ้าของบ้าน พร้อมเจ้าหมูขนาดใหญ่ทั้งสองตัว ที่กำลังนอนหลับอย่างสบายอยู่ในบริเวณภายในบ้าน โดยนางทุเรียนได้เล่าว่าซื้อหมูคู่นี้มาในราคาตัวละ 1,500 บาท โดยครั้งแรกคิดแต่เพียงว่าจะซื้อมาไว้เลี้ยงเล่นๆ แต่ให้ทำหน้าที่คล้ายสุนัข คือเฝ้าบ้านไปด้วย โดยให้อาหารตามปกติ คือกินผักต้ม น้ำซุป และข้าวสวย แต่เมื่อเลี้ยงไปเลี้ยงมา ก็เริ่มมีความผูกพันกับเจ้าหมูทั้งสองตัว แถมมันยังไม่เคยก่อความวุ่นวาย ทั้งเรื่องกลิ่นและเสียงให้ข้างบ้านเดือดร้อน จึงมีแต่คนรักและเอ็นดูจนกระทั่งเวลาผ่านมาถึง 11 ปีเลยทีเดียว เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2556 สำนักงานข่าว AP รายงานว่าเกษตรกรเจ้าของฟาร์มเลี้ยงงูที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกากลางชวนให้คนเลี้ยงงูไว้เป็นสัตว์เลี้ยงเพื่อช่วยเฝ้าบ้าน รายงานระบุว่าฟาร์มเลี้ยงงูแห่งนี้อยู่ที่ชานกรุงซานซัลวาดอร์ ประเทศเอลซัลวาดอร์ โดยฟาร์มแห่งนี้ถือว่าเป็นฟาร์มงูและสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุด เพราะเลี้ยงทั้งงูเหลือม อีกัวน่า และกิ้งก่าเคลามาดากัสกา ทางด้านฟิลิกเลเยส ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์ม ได้เปิดเผยว่าเขาได้เริ่มทำธุรกิจนี้ในปี 1987 และมีใจรักสัตว์เหล่านี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ก่อนหันมาทำเป็นอาชีพ และตอนนี้เขากำลังสนับสนุนให้คนหันมาเลี้ยงงูเพื่อช่วยเฝ้าบ้านและทรัพย์สินแทนสุนัข ซึ่งตอนนี้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่เชยไปแล้ว และรับรองได้เลยว่าถ้ามีงูเหลือมตัวใหญ่อยู่ในรถ จะไม่มีโจรหน้าไหนมายุ่งกับรถเราอย่างแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์ที่ไม่น่าจะเชื่อว่าจะมีคนนำมันมาเฝ้าบ้านครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างด้วยนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามรอไว้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ